หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นวล
แม่นว ล งวดที่แล้วเราบ่ได้พ้อกันเดะเนาะแม่นบ่
แม่น
ทั้งสองเลยเสี้ยนน้อยก็บ่ได้มา
อืม
บ่ คือว่าเข้าโพดเข้าเหลือแท้เลข
เข้าแล้วเนาะ เข้าอยู่ดิงวด
แล้วมันไปไสมายามใดคือบ่พ้อกันจักเที่ย
เอาก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะ ไปหันมานี่อยู่บ่ได้ลี้ไผ
ไปลี้บ่รึจั่งใดคือบ่เห็น เป็นหยังคือบ่เห็น
อยู่นำไร่นำนาน่ะมาเห็นกันเนาะข้อยก็เหลียวเห็นเจ้าเดะล่ะ
มายาม มาบัดใดก็บ่เห็น
อิหยังนี่สิมาเขียนบ่
โอ้ยก็ให้เขียนงวดว่างหันให้เพิ่นเบิ่งแหน่สะดอ้ก
โอ
โอ้
ก็คือ
คือว่าเข้าคักแท้ติ
นี่เด้
ก็จังว่าอั่นตัวทวนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ซะสะดอกเอาตัวใหญ่ๆเด้อเพิ่นเหลียวบ่เห็น
อืม
เอาทั้งล่างทั้งบนนั่นแหล้วเลข
ก็หั่นล่ะ
บ่
เนี่ยเขียนใส่นี่ด้วยเนาะ
เพิ่นเหลียวบ่เห็น อืมหั่นละเอาปานนั่นล่ะเพิ่นค่อยเหลียวเห็น ก็คืองวดก่อนๆหันออกสามเก้าแม่นบ่เก้าสามบ่
เก้าสามโอ้สามเก้าโอ้เก้าสามเออเก้าสาม
บ่แม่นเก้าสาม
บัดนี้ก็มาออกสามหนึ่งกับศูนย์สี่
หั่นล่ะตั้งเก้าสามนั่นให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
อืม
บัดนี้
ไอเฮ็ดหยัง
เอาใบอื่นใส่เปียง เอาใบอื่นบ่
หือ
พลิกขึ้นจ้ะนั่นล่ะ
เอายกใหม่แหน่แม่นวลยกใหม่แหน่ เดี๋ยวโอ้ยยกดีๆเอ้ยอย่ายกสูง โอ๊ย ยกค้ำพอดีแหน่ โอ๊ยวินเด้
อันนั้นโซ่ให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าบนเข้าล่าง
ก็คือ
อืม
มีสองชุดเรียงลงมาก็คือสามเจ็ดหนึ่งมันก็เลยเข้าสามหนึ่งเนาะ
จ้า
บัดนี้ชุดหลังนี่บัดนี้ชุดสามตัวหลังก็คือหกศูนย์สี่เรียงลงมา
เกือบแตกสามตัว
นั่นแหละ
เกือบแตกสามตัว
ผิดแต้มเดียวตัวนี้
คิดแต้มเดียวจ้ะ
คิดแต้มหนึ่งก็ยังว่าเบิ่งดีๆ
โอ้บ่ได้มา เจ้อุ๊บ่ได้มาแหม
โอ้
บ่แม่นบ่ได้มาเดะมาแท้เดะ
บ่เห็น <laughs>
มาหาบัดใดบ่พ้อฮ้วยมันเล่นบักลี้บ่ซั้นเดะว่า
บ่ได้รีจักเที่ย
บ่
วุ่นวายนำหมู่นี่ล่ะ
บ่ หั้นตั่ว
ยากเวียกยากงาน
นำไร่นำนานี่ล่ะ
เอาค่ะบัดนี้งวดต่อไปคืองวดนี้ว่าซั่นเถาะงวดนี้
งวดต่อไป
เอา
เป็นใดเฮ็ดแล้วบ่
เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อน
ค่ะเอา
เอาบัดนี้หันไปเฮ็ด
เดี๋ยว
หันไป
ตัวใหญ่ๆเด้อให้เพิ่น
ตัวใหญ่
หันไป
เบิ่งน่ะ
คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เอาตัวใหญ่ๆเลย
เอาเบิ่งเด้อค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี
อ่า
แม่นวลเพิ่นกำลังแต่สิเฮ็ดหยังหั้น เฮ็ดสูตร
เฮ็ดสูตร
ทำสูตร
แปด
ให้เห็นกันจะจะ
เก้า ศูนย์
อืม
นี่เด้อบัดนี้เด้อ
ผลลัพธ์ก็ได้ออกมา คืออยู่ในตารางนี้ค่ะ
เนี่ย
อันนี้คือ
อืมบาดนี้
อันนี้ก็คืองวดนี้
เอาแม่นวลได้มาแบบนี้ก็จับคู่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่สันดอก
จับคู่บ่
ค่ะ
แม่นวลนี่มักแปด
เอาเขียน
อ่าเอา
สี่ละ
เลยค่ะ
เขียนซะก่อน เขียนซะก่อนค่ะ เขียนซะก่อน โอ๊ยตาลายเด้บัดนี้เอา
เขียนแล้วจังค่อยอันโชว์เด้อ
เขียนให้แล้วก่อนค่อยโชว์แม่
จับคู่ให้
แปดสี่
นวล
เอฟ ซี
อืม ตอนนี้เจ๊อุ๊กำลังว้าวุ่นแล้วเดี๋ยวนี้กำลังตาลาย
แปดสี่
ค่ะ
บาทนี้เอาแปดโอ้เอาแปดสองนำเนาะ
มันก็แล้วแต่แหล้วแล้วแต่เจ้าของสูตรแหล้ว
ก็ แล้วแต่ คุณยายนวลเป็นเจ้าของสูตรสิจับออกมาแบบ
ค่ะ
บาทนี้
ใด
สิบเจ็ด
ได้แค่สี่หางแม่นบ่ค่ะ
ที่หางสิบห้าเท่านี้แหละเอา
อ๋อบัดนี่ละกำลัง
เนี่ย บัดนี้คือคนละตัวกันเนาะบัดนี้อ๋อ
เอาบัดนี้
คุณยายนวลคัดออกมาแล้วจับคู่ให้พร้อม เพิ่นก็ได้แปดสี่แปดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าส่วนในล็อก
ที่หาง
อ่าในช่องสี่เหลี่ยมเพิ่นนั่นเด้อเพิ่นบ่งไว้จังซี่นะ
มันหลายจังแมน
ก็มีสี่แปดสองเจ็ดหนึ่งห้าให้
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่ออกคู่เนี่ยสามตัวหลังนี่เนาะ
คู่คู่ไทายแมน
เออ
อยู่ล็อกหลังแหมอยู่
ตัวหลัง
อยู่ล็อกหลังเจ็ด
อยู่
ล็อกหลัง
หนึ่งห้านี่เนาะ
แมน
งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้หกศูนย์สี่เนาะมันออกห้าศูนย์สี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนสองตัวหน้าส่วนสองตัวท้ายมันสิออกอยู่ล็อกหน้า
ค่ะ
เนาะ
ล็อกหน้า
ล็อกหน้าสามหนึ่งเจ็ด
อาลังเทียเปลี่ยนกันดิ
บ่
ส่วนมากที่เขาเลขล่าง
อืม
ข้างหน้านะว่ามันนี่มันคือเป็นจังซี่ทีนี้มัน
อืม
เอาเลขหน้ามันก็อยู่หน้าตัวว่าหั่น
โอ้เออมันนั่นเขาเลขล่างมันเองงวดนี่ก็ได้
อืม
งวดหกศูนย์น่ะเขาเลขล่าง
อืม
ออกเลขล่างถือแปะเลย
อืม
นั่นแหละ
ให้ว่าล็อกอยู่หน้านี่คือออกล่าง
ซ้อมมองนี่มาเขาตลอดเออ
ล็อกอยู่หลังคือออก
บน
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 นั่นแหละ
อืม
สามตัวบน
นั่นแหละ
อืม
ตัดเอาตัว เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
อืม
ให้เพิ่นจับวินเอาโลด
ให้เพิ่นวิ่นเอา
จับเอา
อยู่ในชุดหกตัว
อยู่ในนี่ล่ะออกคู่งวดคู่งวดเลยนี่นี่นี่อยู่ใน
อยู่ในล็อก
หกตัวนี่
หกตัว
อยู่ในล็อกนะ
อันนี้
เอาบัดที่นี่ระหว่างสี่ชุดเนี่ยแม่นวลมั่นใจตัวใดนี่
มันใจบ่มัก
ค่ะ
แปดสี่นี่แหละกับสิบเจ็ด
มาเปิดสีวงเลยวงเลยแม่นวลเอาสีแดงมีบ่ประกาศสีแดงให้เราเนี่ย
นี่แหละ
มีแต่ดิ
เอามาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวรอประกาศสีแดงนิดนึงวงให้เพิ่นแน่ค่ะเพื่อความมั่นใจแม่นวลฟันตั้งแต่
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
โค้งแรกเลยเนาะค่ะงวดนี้
เห็นบ่ ให้ดังๆเลยนะปู่เอ้ย
เอาเอาค่ะยกค่ะ
หืม บอกให้เอฟซีถึกถึกย่ากับคือกันน่ะ
ยาเพิ่นบ่มาบ่
ยาเศร้ามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาคือเก่าเลี้ยงเขาเพิ่นคู่มือเพิ่นก็มานั่นล่ะ
บ่
มีหอดงานล่ะบางช่วงนั้นปันมื้อนั้นมายิ้มใส่วัน
เอา ค่ะก็คือสรุปสูตรของแม่นวลเนาะเพิ่นจับได้
นี่
สี่ชุดเนาะค่ะแปดสี่
งวดนี้ล่ะเฮาสิได้
แปดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
น่ะ
เนาะบ้านนี้ฝันละไปค่ะแม่นวลฝันละไปงวดนี้
บ่ทันฝันล่ะบ่ทันฝันแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้ก่อนหาหามื้อแลงฝันอีก
เนี่ย
มาเอาโค้งสุดท้ายอีก
โอ้ต้องมาโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่
เฮ็ดเลขสูตรไว้ก่อนนี่นี่นะ
โอ้ตัวนี้คือเลขสูตร
เลขสูตรอันนี้นะเฮ็ดบางนึงน่ะมันคือเข้าบ่
แต่ว่า คันฝันกับสูตรตรงกันจัดเลย
จัดเลยนั่นแหล้ว
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่คือเขาว่า
แต่ว่าภายในหกตัวนี่ ให้ เอฟ ซี ไปจับเอาก็ได้เด้
จับเอาแล้ว
อืม
เอฟ ซีมักตัวใดก็จับเอา
จับเอาเองบางครั้งคุณยายนวลก็อาจจะจับให้บ่ถูกแม่นบ่
นั่นแล้ว
แม่น
อันนี้ให้เฮา
แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นสิจับถูกเดะเซียนน้อย
อืมแต่ส่วนใหญ่เพิ่นสิจับถูกอยู่
อ๋อ เพิ่นสิจับถูก
อืมหั่นละให้เอาโลดละ
เพราะว่าเพิ่นก็มีตารางล็อกของเพิ่นเนาะ
อืมตารางในนี่
อืม
แล้วแต่ไผสิจับเอาแบบใดก็ได้
อืมมักแบบใด
คัน คันว่าบ่มักของคุณยายนวลจับให้เนาะ
ค่ะ ตัวอยู่กลางเกี่ยวบ่น่ะ คู่อยู่กลางเกี่ยวบ่ค่ะ
ไหน
ไม่เกี่ยวที่ไม่อยู่ในวงล็อกน่ะ
ที่ไม่อยู่ในสี่เหลี่ยมไม่เกี่ยว
เกี่ยวอยู่แต่ว่าบ่เกี่ยวหน่อยๆ
โอ้น้อย
โอ้นี่บ่
ไม่เอา
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวซุมนี่
ๆ โอ้
เอาแต่ซุมวงไว้นี่สี่เหลี่ยมนี่
โอ้เอาแต่ในตารางสี่เหลี่ยม
อืม นั่นล่ะเลขมันมันสิมาจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
มาตลอดเลยงวดได้ก็สร้าง
ค่ะ คันผู้ใดอยากจับอาจสิเป็นเจ็ดห้าจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่
มาเบิ่งสิโอ้มันมาตัวนี่นะเห็นบ่ชุดนั้น
ได้ค่ะ
อืมอืม
ยาย มันมาน่ะบ่สามตัวนะเห็นบ่ห้าเก้าแปดน่ะ
อืม
มาหมดทุกตัวมัน
มาฮอดสามตัวเป็นบางครั้งค่ะแต่ว่าก็เป็นตาเสี่ยงไว้อยู่ดิ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
ห้าบาทสิบบาทเนาะ
อืม
สามตัวสองชุดนี่
อืม
คือ
โอ้ผิดแต้มเดียวอยู่เนาะหก
แม่นบางหันน่ะผิด
อืมผิดแต้มเดียว
เป็นห้า
แต้มเดียว
บ่ได้สังเกต
วันโอ้
บาดมาสังเกตคักคักแม่นหกศูนย์สี่นี่มันเป็นมันออกห้าศูนย์สี่
ย ข่อยก็บ่อันนี้เด้ข่อยก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะเอ้ามันออกศูนย์สี่ตัวนี้ว่าซั่นบัดบ่ได้มาเบิ่งเลขเจ้าของเฮ็ดไว้ดิบัด
อืม
อืม
โอ้มันเข้าตัวนั้นสามเก้าก็แม่นเด้ยาย
อืม
ตอนนั้นน่ะ
โอ้ยงวดนี้คือตกว่ะแทนที่
อืม
จัก
ยายนวลสิรวยเดิงวดว่าหั้น
นั่นแหล้วฮอดบ่ซื้อบัดนี้
เป็นไปจั่งใดคือจั่งลืมคักแท้
มันบ่พ้อกัน
บ่พอแล้ว
อืม
อืม
เข้าบนเข้าล่างน่ะ
งวดสิมานี่ล่ะ
ขนาดอยู่ในมือคักๆเดะนี่
อืม
อืม
เฮ็ดเป็นพร้อมแหล้วเลขเฮ็ดตาโดนๆพู้นเด้อเลขนี่สูตรนี่
เอ้า เอาลงบ่บัดนี้
อืม
ลงบ่
อืม เอาลงซะปวดแขน
เอาลงซะปวดแขนยกโดนแล้วเพิ่นก็คือสิเห็นแล้วล่ะติ
อืม เนาะ
อืม
ชัดเจนเลขคุณยายนวลก็ได้สูตรสูตรคำนวณของเพิ่น
แต่ว่าเข้าดีอีหลีล่ะของเลา
เข้าดีเ
อืม
งวดหว่างเนาะ
ก็บแตกฮอดสามตัว
งวดก่อนพู้นก็เข้าบนเข้าล่างเข้าสามตัวที่เรามา
อืมอืม
แต่ว่างวดนี้
จับเอาในหั้น
งวดที่ผ่านมา มาแล้วบ่พ้อกัน
ข้อยเห็นเจ้าอยู่แต่ว่าเจ้าบ่แวข้อย
เอิ้นว่าซั้น
ข้อยเห็นเจ้าเถอะดิกับอีน้อยน่ะ <laughs> พุ่นมาแต่ทางพุ่น
บ่ มา มา มาเอามา บ่
เอา
เอิ้นเถอะเดะ เอิ้นใส่อยู่บ่ อยู่บ่เอิ้นใส่กัน
ของไผ
แล้วแล้วมัน
ของเพิ่น แล้วแล้ว
เออ
อืม
ของเพิ่นตัวนี่
สมมุติ
อ่ะก็สิรบกวนคุณยายนวลเท่านี้ตัวเวลาก็พอได้อยู่ดอกติเนาะ
เออ
อืม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้จักนาที ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ